สนับสนุนโดย FB Hybrid Battery ไทยประกันชีวิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตาแคลเซ็กแคลเซียม700มิลลิกรัมพาสโตรอนสวัสดีครับเจอเข่าวเด่น5โมงเย็น23นาทีสด เหมือนเช่นทุกวันนะครับหลังสารรัมนูมีคำวินิจฉัยวันนี้อยู่กับอาจารย์สุขุมนวลสกุลครับจอัสดีครับอาจารย์สุขุมครับสวัสดีครับคุณสุทธาอาจารย์สอนรัฐศาสตร์ครับมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับวันนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันหลังคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญนะครับโดยสรุปนอาารย์มตินะครับซึ่งสารรัฐธรรมนูญระบุวันนี้นะครับในแง่ของกระบวนการไม่ชอบเนี่ยหกต่อสามกระบวนการกระบวนการก็คือเสียบบัตรเสียบบัตรแทนกันไม่เปิดให้พิปรายตัดสิทธิ์ขั้วสารปติยรติ นะครับแล้วก็ไม่เหมือนกับร่างแรกที่เสนอเข้ามาอันนี้เรื่องกระบวนการัรบ6ต่อสับแต่มติ5ต่อสระบุว่าเนื้อหาของร่างแก้ไขรัฐมนูญฉบับเปลี่ยนที่มาสวเนี่ยจากเดิมปัจจุบันที่มีการแต่งตั้งกับเลือกตั้งเปลี่ยนมาให้มาเป็นจากการเลือกตั้งทั้งหมดสารรัฐมนุญมีมติ5ต่อสว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาตรา68อืม เราฟังกันตรงนี้พร้อมๆกันก่อนนะฮะเชิญอาจารย์ครับสำหรับการแก้ไขเพิ่มเติมจำนุนตามคำยังนี้เป็นการแก้กลับไปสู่จุดบกวก่องที่เคยปรากฏแล้วในดีตเป็นจุดปกวร่องที่แหลมเสี่ยงต่อการสูญชิงศรัทธาและสามัคคีทธรรมของหมู่มหาชนชาวไทยเป็นความพยายามนำประเทศชาติให้ถอยหลังเข้าคลองทำให้วิธิพากลับไปเป็นสภาญาติพี่น้องสภาของครอบครัวและสภาภ่อเมียสูญเสียสถานะและศักยภาพแห่งการเป็นสติปัญญาให้แก่สภาผู้แทนราษฎร กลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนของวงชนกลุ่มเดียวกันทําลายสาระสำคัญของการมีสองสภาพนําพาไปสู่การผูกขาดอํานาจรัฐตัดการมีส่วนร่วมของกลุ่มประชาหลากสาขาหลายชีตเป็นการกระทบต่อการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเปิดช่องให้ผู้ร่วมกระทำการก้นี้กลับมีโอกาสได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองด้วยวิธีการที่ไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ฐธ้รมนนี้คือรัฐมนูญแห่งรัฐจะจัรไทยพุทธศักราช2,510 ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากการออกเสียงแสดงประชามติของมหาชนชาวไทยนอกจากนี้การแก้ไขที่มาของสมาชิกวิภาให้มาจากการเลือกตั้งเพียงเดียวอันหนึ่งที่มาเหมือนกับสมาชิกสภาเจริดรัตนจึงย่อมเป็นเสมือนสภาเดียวกันไม่เกิดความแตกต่างและเป็นอิสระซึ่งการแัะกันของทั้งสองสภาเป็นการทำลายลักษณะและสารับการของระบบสองสภาสูญทิ้งไปการแก้ไขที่มาและกฎบัตรของสมาชิกวิภามีความพันเกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมืองหรือสมาชิกสภาแทนได้ย่อมทำให้หลักการเรวจสอบและตวจงอบอำนาจซึ่งกันนลกกัน ของระบบสองสภาต้องสูญเสียไปอย่างมีนัยะสําคัญทําให้ฝ่ายการงินสามารถควบคุมอํนนานาจเหนือรัฐสภา,าได้อย่างเด็ดเสตจัดปราศจากการตรวจสอบและตรวงดอบซึ่งกันและกันอันเป็นการกระทบต่อการปกครองเลเยอบประชาธิปไตยอันมีปะมหากตรตรบจงเป็นมุกและเปิดทางให้บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการกรนีได้อํนนานาจในการเลือแทนปกครองประเทศไปวิธีการที่ไม่เป็นไปตามวิยามที่บัญญัติไว้ในหมู่นี้นอกจากนี้เนื้อหาในราใน่างรัฐมนตแก้ไขเพิ่มเติมมาตการเสละมธรรมารเ็ทับหนึ่ง ยังขัดต่อรับนิรนูยในเรื่องกระบวนการการกฎหมายประกอบเพน่นวาวยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎนรและสมาชิกวุฒิสภาที่จะบรรญัติขึ้นใหม่โดยร่วรดักที่มีการประกาศใช้กฎหมายประกอบเงินดังกล่าวโดยไม่ต้องปฏิบัติตามมูลมาตรการ4 1ที่จะต้องส่งร่างกฎหมายดังกล่าวให้สารมูลพิจารณาตรวจสอบความชอบด้วยมูลเสียก่อนซึ่งขัดกับหลักการบินแนะคานัดอันเป็นหลักการปกครองในรดบอดวประชาไทยทำให้ฝ่ายการเมืองสามารถออกกฎหมายได้ตามเภอใจ โดยอาศัยเสียงกลางมากก่าจากการตรวจสอบอาศัยเหตุดังได้วิจัยมาแล้วข้างต้นจึงวินิจฉัยโดยมติเสียงกลางมากขอต่อสามว่าการดำเนินการพิจารณาและลงมติแก้ไขเพิ่มเติมฐธรรมนญของผู้ร้องถูกร้องทั้งหมดในคดีนี้เป็นการกระทําที่ไม่ชอบด้วยเงื่งมนมาตรา122มาตรา1ห5วรรคหวนึ่งและวรกสองมาตรา1 2 6สวักามมาตรา2 9 1เและมาตรา3วสองและวินิจฉัยโดยมติเสียงข้างมากห้าต่อสี่ว่ามีเนื้อความเป็นที่เป็นสารสำคัญ ขัดแย้งต่อหลักการพืนนรน้นฐานและเจตนารมณ์ของรัฐมนุนแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2550อันเป็นการกระทำเพื่อให้ผู้ถูกร้องได้มาึ่งอำนาจใน,นการปกครอง,องประเทศโดยวิธีการซึ่งนี้เป็นไปตามวิทธิทางที่บัรยกาศรัฐมนนแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2550ฝ่าฝืนรัฐมนุนมาตราห8วรรคหนึ่งส่วนที่ผู้ร้องขอยุบพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารข,ของพรรคการเมืองกล่าวนั้นเห็นว่ายังไม่เข้าเงื่อนไขาตามรัฐมน,านูนแห่งราชอาณาจักรไทย รุษศศกระฎ2,550มาตราหุแวรรษ3ามและวรรคสี่จึงจะยกคำร้อนในส,ส่วนนี้นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับโดยสรุปของคำวินิจฉัยนะครับอาจารย์เห็นยังไงก่อนอื่นที่ผมบอกกับคุณตรยุทธ์นะนะผมก็สอนนัศาสตร์มานานครับพึ่งรู้ว่าระบอบประชาธิปไตายอันมีพระรระเป็นประมุขค,ค,คือลักษณะต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญหน้าศูนย์เนี่ยคือบุติสภาต้องแบ่งครึ่งสรรหาครึ่งหนึ่งอะไรพวกนี้นะนะฮะ เนี่ยนี่นีว่วันนี้นี่ต้องถือว่าสาธารมนูปเนี่ยกำหนดรูปแบบการปกครองอันที่ใครละเมิดไม่ได้เนี่ยมาแล้วนะครับคือคำวินิจฉัยวันนี้เนี่ยชัดเจนว่าต่อไปวุฒิสภา,าแบบมีทั้งแต่งตั้งและกษัตริย์จะเลือกตั้งเนี่ยใคร <จะ S 1> ไป<ม>แก้ไม่ได้แล้วต้องอยู่เพราะเหตุว่าเป็นลักษณะที่ท่านตุลาการท่านบอกว่านี่คือลักษณะของระบอบประชาธิปไตายอันมีพระกษาัาตริย์ทรงเป็นประมุขใครแก้อีกไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว คือล็อกไว้เลยนะครับเนี่ยถ้าตามกาตัดสินคำนี้นะแต่ว่าต้องพูดตรงอองนะถ้ามันเปลี่ยนสารล่ำนูนมันก็อาจจะเปลี่ยนได้อย่าลืมนะสารลำนูนไม่มีมาตรฐานในการตัดสินนะครับอาจารย์พูดถึงขนาดนั้นนะฮะผมพูดถึงขนาดนี้พูดมานานแล้วด้วยสารัฐมนูลเนี่ยเป็นสารที่วิพากษ์วิจารณ์ได้นะับไม่เหมือนกรณีสารอื่นผมพูดมานานแล้วด้วยเชิญอาจารย์ ว่าคดีเหมือนกันเนี่ยคนละเวลาเนี่ยจำนวนอาจจะตัดสินไม่เหมือนกันแล้วก็เคยทำอย่างนี้มาแล้วด้วยอ,อาจารย์บอกกับผมก่อนเข้ามาว่ามันจะนึกย้อนไปถึงตอนสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์ซึ่งเสนอแก้จำนวนเกี่ยวกับสรับที่มาสสก็มีการแก้ไขครับตอนนั้นก็ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาอืแต่คราวนี้ที่มาสอวอ,อาจารย์มองว่าเป็นลักษณะอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอืแต่มันมีปัญหาเพราะว่าวันนี้ท่าน ท่านนิยามคําว่าไปไต่อันาจสตว์รงเป็นประมุขหมายถึงต้องมีวุฒิสภาแบบนี้ท่านไปอ้างอิงรัฐธรรมนูญปี50ถูกครับถูกไหมฮะว่ารัฐธรรมนูญปี50บัญญัติไปแก้จุดบกพร่องของปี40ปี40เนี่ยคือเลือกตั้งทั้งหมดครับพอห้ามาแก้จุดบกพร่องตรงนี้ท่านก็เลยบอกว่าเมื่อมีการมาเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเหมือนกับถอยหลังลงคลองสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะฮะครับอาจารย์เห็นไงผมไม่คือผมเนี่ยไม่ ไม่เห็นด้วยต่อ,อสารรนุนที่มานิจัยในในรูปแบบนี้นะฮะแต่ว่าผมเองเนี่ก็มองว่าไอ้ระบอบประเทปทตยเนี่ยก็คืออำนาจมาจากประชาชนเ,ออเพราะนั้นตราบใดถ้าการแก้ไขนี่ทาให้ประชาชนเนี่เป็นเจ้าของอำนาจมากขึ้นเนี่ยออมันก็เป็นเว็บไตมากขึ้นออนะฮะสอสอ,อสอวอครึ่งหนึ่งมาจากการแต่งตั้งเนี่ยอ,อมาจากการสรรหาสอวอครึ่งหนึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ย ประชาธิปไตยครึ่งหนึ่งในความรู้สึกเสียงประชาชนมาครึ่งหนึ่งเขาขยายออกไปเป็นเลือกตั้งหมดเนี่ยผมมองว่าเป็นความก้าวหน้าประชาธิปไตยนะแต่ถ้าเกิดนี่ยเขาขยายมาเป็นสรรหาหมดเนี่ยนะไอ้อย <in> <mosquitoes> ah ่างนั้นถอยหลังเข้าคลองแต่ตอนนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยคือต้องยึดตามรัฐมนปปี50คืออย่างรึ่งสรรหาครึ่งคือแต่งตั้งครึ่งเลือกตั้งครึ่งและเป็นไปตามบทบิญาัติรัฐมนูลสารรัฐมนูญบอกแล้วว่า แก้ไม่ได้ตรงนี้อทั้งๆที่ถ้าจะพูดกันนะไม่อยากจะทวงความจําอ่ะตอนที่เอามาขอประชามติก็บอกให้เลือกไปก่อนแล้วก็ไปว่ากันดีหลังอ่ารับไปก่อนรับไปก่อนรับไปก่อนคือหลังรัฐหารวิธีแก้ไม่ยากเห็นไหมมีบัญญัติไม่หมดแล้วเนี่ยแล้วนี่พอเขาไปตามบทบัญญัตินั้นเนี่ยอืกลับบอกว่าไม่ได้แก้รูปแบบการปกครองไม่ได้กําหนดไว้เป็นสภายังไงต้องเป็นอย่างนั้นอื อันนี้มุมมองในเรื่องเนื้อหาับเรื่องในฐานะสรัฐศาสตร์มานะฮะอ่ะท่านี้ผลในเรื่องการเมืองวันนี้เนี่ยนะครับเราเห็นหลังจากที่มีคำวินิจฉัยออกมาเรื่องต้นเนี่ยนะฮะคือไม่ยุบพักไม่ยุบพักอ่าอย่างน้อยข้อหนึ่งคือไม่ทําให้การเมืองเดินมาถึงจุดตึงเครียดสุดขีดคือไม่ยุบพักชัดเจนแล้วตัวแมะแต่มันจะมีผลตามมาเท่าที่ฟังดูนะฮะข้อที่หนึ่งก็จะมีหลายคนละพูดถึงเป็นต้นว่าสสประชาธิปัตย์คุณวิรัติกาญจนาชิริ บอกนะครับว่าจะไปร้องเตรียมร้องถอดถอน312คนครับสวกับสสที่ไปเข้าชื่อแก้กฎหมายเนี้ยครับในฐานะที่สารมนูษบอกแล้วว่านี่คุณเข้าข่ายได้มาซึ่งอำนาจโดยไม่เป็นไปตามวิถีทางนะฮะ312จะถูกร้องก็คล้ายๆกับคุณรักนาตัสิทธกูลจากสวแต่งตั้งเหมือนกันที่ระบุว่าก็จะมีการไปยื่นถอดถอนคุณรัศนามาจากเลือกตั้งคุณรัศนามาจากเลือกตั้งอ่ะขอเป็นมาจากเลือกตั้งคือเลือกตั้งกรทมนะครับ และอีกขณะเดียวกันคุณวิรัติกับคุณรัชนาบอกตรงกันว่านายกัมปตรีต้องรับผิดชอบคือลาออกเพราะมีคนท้วงติงแล้วว่าอย่าเพิ่งนําร่างแก้ไขรัฐมนูลฉบับนี้ขึ้นทูลเก้าแต่นายกนําขึ้นทูลเกล้าไปแล้วครับ,รบอาจารย์มองอยังไงคือผมมองว่านี่นี่เป็นเรื่องการเมืองที่คุณพูดมาเนี่ยก็คือฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลทังนั้นนะฮะคุณใจเขามีความเห็นสอดคล้องกับรัฐบาลเหรอ ไม่หนแง่ของความเคลื่อนไหวที่จะกดดันรัฐบาลต่อไปแง่ของความเคลื่อนไหวที่จะกดดันรัฐบาลต่อไปเนี่ยนะอันนี้เนี่ยนะท่านนายกเองเนี่ยท่านก็บอกตลอดเวลาครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องรัฐภานะแล้วในอดีตที่ผ่านมานี่ผมผมในฐานะที่ดูมาตลอดเนี่ยรัฐมนูนฉบับอื่นการแก้รัฐมนุนนี่ไม่ได้สําเร็จทุกครั้งไปอและทุกครั้งที่ไม่สําเร็จเนี่ยไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบนะอื สมัยท่านเพรมก็เคยแก้เมื่อปี2 6แล้วก็ไม่สําเร็จมเมื่อไม่สําเร็จก็ไม่สําเร็จแต่กรณีนี้เป็นกรณีที่ถูก,ถกระบุวะนะ่านายกนาขึ้นทุนเก้าทั้งที่มีการส่งเรื่องมาสารรัฐมนูลท่านไม่ขึ้นทุนเก้าไม่ได้เพราะว่ากระบวนการในในรัฐธรมนูญฉบับที่เขากําลังพูดถึงอยู่เนี่ยกำหนดไว้เนี่ยว่าจะต้องนําขึ้นทุนเก้าภายในงวันจะต้องทำทุนเก้าภายในสิบห้าวันอันนี้ท่านจําเป็นต้องขึ้นนะต้องนําขึ้นทุนเก้านะครับอ่าแล้วก็ทีนี้ก็คําถามก็อีกถามว่า แล้วทำไมไม่รอให้ครบสิบห้าวันก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยนะคำถามคือใครบอกให้ท่านรอกฎหมายฉบับไหนบอกให้รอฝ่ายค้านครับบอกให้รอครับในทางการเมืองเนี่ยรัฐบาลไม่ได้มองฝ่ายค้านเป็นฝ่ายปรารถนาดีต่อต่อรัฐบาลเลยครับครับเพราะฉะนั้นผมว่าจะไปให้นายกรับผิดชอบนั่นก็คือพยายามสร้างเหตุผลทางการเมืองขึ้นมา อันนี้มุมมองอาจารย์ครับขนาดเดียวกันเรามองกันต่อไปขณะนี้มีการชุมนุมอยู่สองจุดครับเสื้อแดงครับที่ราชบังคลาคุณชูเทียบเทืออสุบานประชาธิปัตย์ที่ราชํำเนินครับผลคำวินิจฉัยอย่างนี้จะก่อให้เกิดผลอะไรยังไงอย่างน้อยก็จะไม่ยุพักตัวแฮะคือถ้ายุพักจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งจะเป็นอีกเรื่องอ่ะแต่ตอนนี้ไม่ยุพักออกมาถ้ามองมุมหนึ่งเหมือนกลางกลอ่ะครับเจออาจารย์บิราะอยยังไงคือผมมองดูเนี่ยคือทางฝ่ายที่ผิดหวังในการแก้รับนูนเนี่ย นะฮะสามร้อยสิบสองคนก็เคยประกาศว่าจะไม่รับอไม่รับอำนาจศาลรัมลนไม่รับอำนาจศาลในกรณีเรื่องเรื่องแก้รัมลนที่ว่านี้อผมว่านะถ้าพูดถึงทางรัฐศาสตร์เนี่ยนะต่อไปจะมีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงศาลร,รัมลนนั่นแหละหมายความว่าความพยายามขั้นต่อไปเนี่ยอออาจจะมีการฟ้องศาลรัมลน,นว่าปฏิบัติเกินหน้าที่ไหม อันนี้คือขั้นตอนอีกฝั่งหนึ่งครับคือฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยที่ศาลวินิจฉัยลงมาในเนื้อหาขนาดนี้นะฮะแล้วการชุมนุมล่ะเห็นเสื้อแดงเขาบอกสองทุ่มคืนนี้เขาจะแถลงจุดยืนแต่ว่าอันนี้ผมก็ข้างมั่นใจว่าถึงแม้จะไม่พอใจอย่างไรเนี่ยคงไม่ก่อความวุ่นวายขึ้นมาด้วยเหตุว่าฝ่ายตนเองนี้เป็นฝ่ายรัฐบาลคือฝั่งตวเองเป็นรัฐบาลอยู่เพราะนั้นถ้าทําความวุ่นวายขึ้นมาอย่างไรก็รัฐบาลต้องรับผิดชอบไม่เป็นผลดีกับรัฐบาลไม่เป็นผลลดีีกัััับบรรฐาาเพะะฉนนน้ฝ่ง ไม่พอใจแน่อาจารย์มองอะครับและจะรู้สึกกดดันอาจจะอาจจะรู้สึกกดดันและจะสู้โดยวิธีการหาทางที่จะเล่นงานสารนูตบญบ้างนะเช่นคงไม่ใช่แบบที่เคยทํามาว่าบอกเบอร์บ้านอะไรต่างๆตรงเนี้ยนะครับแต่ต้องดูช่องกฎหมายที่จะเห็นว่าสารนิติบัญญเนี่ยนะครับอืทําเกินหน้าที่อืครับอันนี้คือฝั่งนี้ในแง่ของความเคลื่อนไหวก็จะไม่มีอะไรรุนแรงเกิดขึ้นไม่มีอะไรใหญ่โตมากกว่านี้ในส่วนของเสื้อแดงใช่ครับเพราะ อ่ะอำนาจรัฐยังอยู่กับรัฐบาลเพื่อไทยครับเวทีรัชดำเนินอันนี้สิน่าห่วงนะคือหลายคนมองว่ารัชดำเนินเนี่ยรอคำพิธีฉายวันนี้ครับและอาจจะเอาไปต่อยอดอะไรต่อไปในทางการเมืองคือก็คือตอนแรกสุดเนี่ยนะฮะเรานึกว่าวันนี้มันจะเป็นวันที่ทําให้การชุมนุมพีกแต่เอาจริงก็ไม่ใช่เพราะว่าถ้าเผื่อว่ามันจะพีกมันจะมาพีกทางเสื้อแดงเนี่ยเห็นไหม เพราะนั้นเนี่ยเขาขยายไปยีบสี่เนี่ยฟังตอนแรกเนี่ยที่ว่าทําไมไปยีสี่เนี่ยคิดว่าเพื่อจะให้มีการอภิปรายไม่ว่างใจไปก่อนอเพื่อจะไปลงคะแนนกันวันที่ยีสี่ตรงเนี้ยเดิมเดิมเดิมตรงเนี้ยแต่รตติังไม่บรรจุ่รัฐบาลก็ผมว่าแก้เกมเหมือนกันน่ะที่จะไม่ให้เป็นไปตามนั้นนะครับตรงเนี้ยอาจารย์มองก่อนหน้านี้ครับว่าที่ไปกําหนดยี่สิบสี่นึกว่าเดี๋ยวอภิปรายไม่ววางใจแล้วพอลงมติเนี่ยเสียงในสภาจะแพ้ โดยธรรมชาติจะบีบไหมถูกฮะอ่าคือโดยสภาพรัฐบาลก็จะเนาะเสียงไม่ไม่พงใจอ่าสุดท้ายก็จะไปพลิกว่าเัีนย้อำนาจในสภาทําอะไรไม่ได้ยังไงเอ๊ะแมอภิปรายจนชัดเจนอย่างนี้แล้วเนี่ยยังเสียงข้างมากลากไปอีกอ่าแล้วจะไปพลิกที่สิบสี่อ่าแต่แผนนั้นถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์บอกเปลี่ยนไปหมดละต้องเปลี่ยนแล้วเพราะหนึ่งคือยติไม่ได้บรรจุสัปดาห์่าอ่าตัวไว้ฮะครับสองคือสารล้ำนูลออกมาก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องโดยตรงครับแต่ มันจะมีประเด็นเรื่องเรียกร้องให้นายกลาออกไหมยุบสภาไหมอะไรยังไงอาจารย์คิดว่าจะไปถึงจุดนั้นไหมสาหรับราชดําเนินจะยุติยังไงคือผมยังผมยังสงสัยเมื่อวานก็ฟังอยู่นะครับคือยังไม่เห็นว่าไอ้ยกสุดท้ายของนั้นคือยังไม่ประกาศออกมาแบบชัดเจนอ่ะคือยังไม่ชัดอก็คือถ้าฟังจากคุณถาวรนเสเนียมถาวรนเสเนียมเมื่อวานไม่ไม่มีอะไรชัดเลยนะนะฮะเสร็จแล้วก็กลายเป็นว่า คำที่ติดขึ้นมาคือสภาประชาชนสภาประชาชนของคุณตุเทพเนี่ย <ฮะ S 2> ตรงนี้ะนะ,ะซึ่งวันนี้ก็ยังบอกไม่ถูกว่ามันรูปร่างเป็นยังไงครนะฮะคุณสุเทพเนี่ยวันนี้หลังคำวิจัยนะฮะค,คุณสุเทพประกาศว่ายุบสภาหรือนายกลาออกก็ไม่ใช่คําตอบอก็นั่นสิคําตอบเนี่ยวันนั้นจะถามประชาชนส่วนจะเป็นรูปแบบยังไงก็ยังไม่บอกก็ถามประชาชนเนี่ยมันก็ต้องเอาโมเดลไปถามอ,ะอ่ะเอาตัวอย่างไปถามอะ่ะ นะฮะ <Ừ. S 2> เพราะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่แคลงใจอยู่กลัวอยู่ก็คือไปเอารูปแบบไอ้สภาแบบแต่งตั้งมาหรืออะไรเงี้ยเมื่อวานนี้คุณจุฑาเทพพูดถึงสภานิติบัญญัติและสามารถจะออกกฎหมายในสภาปกติที่ไม่เคยออกได้เป็นต้นว่าคดีคอร์รัปชันเนี่ยไม่มีอายุความอันนี้คุณสุาเทพใช้คำว่าสภานิติบัญญัติอาจารย์เห็นยังไงมันจะเดินไปสู่จุดนั้นได้ไหมผมมองยังมองไม่เห็นเลยนะฮะจะเอาอำนาจอะไรไปกําหนดตรงนั้นเนี่ย เอาอำนาจของคนที่มันอยู่กันที่จุมนุมเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเหรอ<ม>นะแล้วบอกว่านี่แหละพอล้านหนึ่งแล้วก็ตั้งสภาอะไรขึ้นมาเนี่ยครับอำนาจใครจะไปยอมรับตรงเนี้คือยังไม่เห็นทางที่ไปสู่จุดนั้นคือไปจุดนั้นเนี่ยปกติมันจะไปด้วยอำนาจพิเศษนะ<ม>การไปสู่จุดนั้น,นโดยปกติมันไปโดยอำนาจพิเศษคือจะไปสู่จุดนั้นได้มันต้องปฏิวัติอย่างเดียวมันต้องยึดอำนาจมันต้องเข้ามา ใช้อำนาจอย่างนั้นน่ะแต่โดยรัฐธรรมนูญปัจจุบันมันไม่ได้เปิดช่องให้ทำอย่างนั้นนี่ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยยังไม่รู้ว่าที่จะประกาศ2ี่สอบสี่นี่คืออะไรถามสำหรับชาวบ้านทั่วไปแล้วการเมืองที่เผชิญหน้ากันอยู่มันจะจบยังไงในตอนนี้อะไรนะฮะการเมืองที่เผชิญหน้ากันอยู่อาจารย์ชาวบ้านทั่วไปเขามองอยู่ไหมฮะไม่ใช่ฝั่งไหนยังไงเอาเป็นว่าจะยุติการชุมนุมด้วยอะไรยังไงคือไม่เอาฝั่งไหนนะเอาสมมุติว่ากลุ่มเสื้อแดงก่อน ถ้าสมมติว่าเขายุติวันนี้ก็คือไปหาทางเล่นทางวิธีระบบไอ้ตามระบบกติกาที่มีอยู่หาช่องทางในการเล่นงานสารรัฐมนูลก็ว่าไปอ่ะคือจะไปฟ้องร้องอะไรว่า<ป>ตรงนี้ส่วนอีกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็อาจจะประกาศว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยสมมุติว่าได้คนมาเซ็นชื่อมาเป็นล้านอะไรชนะแล้วหรืออะไรก็ต้องหยุดกันไปเพราะว่าอีกสิ่งที่จะตามมาเนี่ยนะที่ผมว่ามัวแต่เล่นเล่นกันอยู่เนี่ย วันเลือกตั้งใหม่ก็ใกล้มานะวันเลือกตั้งซ่อมมันหยุดไม่ได้สี่สห้าวันเนี่ยนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยทั้งสองพักก็ต้องไปเตรียมเลือกตั้งอเ,เพื่อไทยเขาประกาศว่าอาจจะไม่ส่งเลยสใบก,ก,ก็อาจจะเป็นได้นะตรงนี้แต่อย่าลืมนะฮะว่าไม่ได้มีแต่พักเพื่อไทยนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่ายังไงก็ก็ต้องลงยังไงก็ต้องลงถ้าเผื่อเราอยากเราเหตดความรุนแรงเมื่อปีห้าสามอะไรกันมาเนี่ย คุณสุเทพบอกว่าคือราชดำเนินเนี่ยบอกว่า24นี้ครับถูกไหมฮะยกระดับถ้าเป็นล้านคนจะขอมติและยังไงรัฐบาลก็จะอยู่ได้ไม่เกินสิ้นเดือนนี้อันนี้เป็นสิ่งที่คุณสุเทพตั้งเป้าหมายก็ได้อืแต่ว่าคําถามก็คือว่าแล้วคนจะมาอย่างที่คุณสุเทพต้องการไหมนะในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าไอการล่ารายชื่อนี้ได้ผลนะเออได้คนมาเป็นจํานวนเกินกว่าที่กําหนดอีกนะวันนี้แสนกว่าตรงนี้นะแต่วันนั้นเนี่ย ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยถ้าล้านคนเนี่ยมาได้ไงไอการตั้งอย่างนั้นเนี่ยเป็นการตั้งแบบหาทางลงหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ไม่รู้แหละแต่ว่าถ้าจำครั้งหนึ่งนี่นะฮะเสียไอก็เคยตั้งเป้าอย่างเนี้ยซึ่คนก็บอกเพื่อหาทางลงเหมือนกันเพราะแั้งก็ต้องรอดูย4สบสี่นี้ครับหรือเส้นเดือนก็แล้วแต่เพราะสัปดาห์หน้าอาจจะได้เห็นยติไม่ไว้วางใจในสภาน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะฮะครับครับพอสิ้นเดือนก็ปิดสมัยประชุมแล้วปิดสมัยประชุมนี่ถ้าจะอภิปรายนี่มันเปิดสมัยวิสามันได้อืมเพราะฉะนั้นจริงๆแหลังก็ยังทําได้ต่อไปครับอาจารย์มองว่าหลังจากวันนี้ไปคือคนรอดูวันนี้เยอะครับที่คิดสุดขั้วเนี่ยถึงขนาดคิดถึงขนาดว่าสุดขั้วนะฮะครับสามร้อยสิบสองคนโดนหมดครับกลายเป็นว่าเสียงข้างมากในสภาผู้แทนจะกลายเป็นประชาธิปัตย์ครับเดี๋ยวอภิปรายไม่างใจเสร็จปุ๊บคุณอภิสพิธิษขึ้นเป็นนายกเลยอ้ท่คิดสุดขั้วที่คิดถึงขนาดนั้น ซึ่งมันก็จะไม่เกิเดขึ้นไดวนนไอ้ที่สุดขั้วของคุณเนี่ย <ฮะ S 2> ไอ้ตรงบอกคุณอนะิสิทธิ์ขึ้นเป็นนายกนี่เพราะด้วยวิธีไหนด้วยการว่าสามรอสิบสองคนนี่หมดสิทธิ์ก็เลยเอาเหลือแต่สมาชิกสภาท,ที่เหลือ<ช>แล้วโหวตใช่ไหม <ฮะ S 2> มันถึงครึ่งไหมนะ,ะถึงครึ่งคือจํานวนสสไม่ถึงครึ่งเอาไม่ถือว่าสมาชิกที่เหลืออยู่เป็นสมาชิกรัฐสภาเหรอฮะมันไม่ถึงครึ่งอืก็ไม่ได้อยู่ดีอืนะฮะ เอาละแต่อะไรก็แล้วแต่มันจบไปแล้วครับเพราะสารรัมนมนไม่ได้ยุพักถูกนะแต่จากนี้เป็นต้นไปหลังผ่านวันนี้แล้วคนรอดูวันนี้เยอะเลยจากนี้เป็นต้นไปอาจารย์คิดว่าการเมืองเบาลงหรือรุนแรงขึ้นหรือยังไงมันน่าจะต้องเบาลงอ่ะนะฮะนะมันน่าจะต้องเบาลงเพราะว่าฝ่ายที่ผิดหวังเนี่ยเป็นฝ่ายรัฐบาลนะฮะมันน่าจะเบาลงเพราะรัฐบาลมีหน้าที่รักษาความสงบส่วนนี้ครับครับแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลัง กำลังวิตกแทนเนี่ยครับคือกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลที่อยู่ขณะนี้เนี่ยจะลงยังไงถึงจะสง่างามอาจารย์ไม่คิดว่าจะมีประเด็นอะไรที่จะทำให้ขึ้นมาใหม่เขาก็หวัง,วงอยู่อืมเช่นอา,อาจจะมีการผลักดันว่าท่านนายกต้องไปขอคืนอะไรอย่างเงี้ยอ่า,อาตรงเนี้ยอ่าผมก็เลยใช้โอกาสนี้ถามมอมองอาจารย์นะฮะในคณะสรรัฐศาสตร์ารกรณีอย่างนี้เนี่ย เมื่อวานนี้312คนแถลงไม่ยอมรับอำนาจศาลรั้นนูลที่จะวินิจฉัยวันนี้กรณีเฉพาะเรื่องนี้นะว่าเข้ามาวินิจฉัยเรื่องการแก้รั้มนูลเนี่ย312คนคิดว่าทําไม่ได้แต่ศาลวินิจฉัยะแล้วสิบ312คนจะทํำยังไง312คนก็ไม่เห็นจะต้องทำอะไรเลยเพราะในความรู้สึกเขาก็ไม่ได้เป็นฝ่ายผิดอะไรเนี่ยการไม่ยอมรับเขาจะทาแสดงออกไงการไม่ยอมรับความวินิจฉัยอี่รก็ประกาศก็คืออไม่ยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะก็คือ ไม่อะไรไม่ล้มเลิกไอ้ร่างรัฐนูลที่ที่ยื่นไปแล้วเนี่ยก็อาจจะรอเก้าสิบวันเลยอันนี้ก็คือไม่ไปขอพระรจชทานคืนครับในมุมนายรมนตรีรเนี่ยนะครับแล้วก็รอดูเลยอ่ารอดูเลย<อ>ถ้าเก้าสิบวันไม่กลับมาก็ถือว่าก็ตกไปตกไปบทสรุปจากนี้เป็นต้นไปอาจารย์คิดว่าไม่มีอะไรรุนแรงขึ้น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ,อ,ะอย่าไปให้พูดอย่างนั้นเนี่ยความรุนแรงน่เชื่อว่าแม่แต่ความขัดแย้งมันยังอยู่ไงะนะแล้วไอ้ที่เข้าคิวก็ไปที่สารรัฐมนูญซึ่งซึ่งเขาเรียกอะไรหาความแน่นอนไม่ได้ในการตัดสินเนี่ยนะ,นะฮะอีกไม่รู้กี่คดีเนี่ยมไม่รู้คดีไหนมันจะช็อตขึ้นมาคดีไหนมันจะสปาคขึ้นมาน่ะแปลว่าอะไรครับคือจากนี้เป็นต้นไปรัฐบาลก็อยู่แบบตุ้มๆต,ต่อมๆต,ตลอดนะเดี๋ยวไม่รู้ว่าคดีไหนซึ่งส่งเข้าไปใจแม่บอลเลยนะ อาจจะมีดีไฟล์ที่ส่งเข้าไปก็จําไม่ได้ว่ากี่อันนะอ่คือส่งเข้าไปเยอะแล้วก่อนเยอะแล้วฮะเพราะฉะนั้นก็รอไม่รู้ว่าจะสปาขึ้นมาเมื่อไหร่เพราะอาจารย์มองว่าวิเคราะห์ไม่ได้แล้วคือวิเคราะห์ยากไม่ใช่วิเคราะห์ไม่ได้อะไรอะไรที่มันไม่เป็นมาตรฐานวิเคราะห์ได้ง่ายอเลยอ่าไอ้ที่วิเคราะห์ได้เพราะมันเป็นไปตามทฤษฎีมันเป็นไปตามมาตรฐานอืแต่นี่เล่นเนี่ยอ่านคำพิพากษาวันนี้เนี่ยโอ้ยนะฮะต้องเดาตลอดอะ นี่มุมมองอาจารย์สุขุมนะครับและนี่คือเจาะข่าวเด่นครับดูชมครับแต่อย่างน้อยหลายท่านที่ติดตามว่าการชุมนุมจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรต่อไปมุมมองอาจารย์มองว่าก็น่าจะไม่รุนแรงขึ้นเหมือนกับที่ผ่านมาซึ่งพีคไปแล้วตอนกฎหมายเรื่องโทษฉบับสุดจอยนะครับขอบคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ